หายจากที่ทำงานไป 3-4 วัน ตกงานเลยจริงหรือไม่ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับมาพบกับกฎหมายชัดๆกับทนายวิรัชนะครับ เรื่องการ หายออกจากที่ทำงานไป 3-4 วันเนี่ยถึงกับตกงานเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ จริงครับ เพียงแต่ว่ามันจะต้องลงในรายละเอียดอย่างนี้นะครับก็คือว่า ตามกฎหมายแล้วนะครับการที่บุคคลคนหนึ่งคือเป็นลูกจ้างเนี่ย ถ้าละทิ้งหน้าที่นะครับ ต่อเนื่อง ภายในระยะเวลา3วันทำการนะครับ และก็ต้องบอกว่ามันจะต้องเป็นเรื่องการที่โดยไม่มีเหตุอันควร ตรงนี้เนี่ยนายจ้างก็สามารถที่จะ ไล่ออกโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยเลย นะครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนแง่อยู่ตรงนี้ครับคือว่า3วันทำการ3วันต่อเนื่องเนี่ยมันรวมวันไหนบ้างนะครับ ถ้าหากลูกจ้างนะครับเขามา ขาดในวันศุกร์ นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ศุกร์ก็เสาร์อาทิตย์ นะครับตรงนี้รวมกันต่อเนื่องนะครับเป็น3วัน อย่างนี้ถือว่า3วันทำการแล้วนะครับ พอวันที่4เนี่ยคือวันจันทร์เนี่ยนะครับมันก็เกินละนะครับตรงนี้นายจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะ ไล่ออกโดยไม่จ่ายค่าชดเชยได้นะครับ ถ้าในส่วนของจันทร์อังคารพุธอะไรงี้ชัดเจนครับก็3วันต่อเนื่องหรือบางทีมันมีวันหยุดที่คั่นระหว่างกลางตรงนี้เขาก็นับด้วยนะครับเพราะถือว่าเป็น3วันต่อเนื่อง แต่ประเด็นปัญหาของ มาตรานี้ตรงนี้มันเป็นยังไงครับตรงที่ว่า3วันต่อเนื่องแล้วนะครับ จะต้องเป็นเรื่องของการที่มีเหตุอันคือจะต้องเรียกว่า ไม่ได้แจ้งข่าวสารแล้วก็ไม่เป็นเหตุอันควร มีอยู่คดีหนึ่งนะครับตรงที่ว่า เขาหายไปเนื่องจากอะไรครับ เจ็บป่วย ไปรถชนแล้วพอดีเขาอยู่คนเดียวไม่มีใครรู้หายไป อย่างนี้ถือว่ามีเหตุอันควรครับก็คือว่าเขาบาดเจ็บเขาไม่สามารถที่จะมาแจ้งแถลงไขได้คือสลบไปนะครับหรืออีกแบบหนึ่งครับ <coughs> เขาต้องกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่มีความจำเป็นมากเพราะพ่อแม่เจ็บป่วยนี่กลับไปแล้วไม่ได้ติดต่อสื่อสารกลับมาอันนี้ก็เป็นเหตุอันควร แต่กรณีที่หายไปแบบชนิดแบบ ไปนั่งกินเหล้าแล้วก็หายไปนะครับอย่างนี้ถือว่ามันไม่เป็นเหตุอันควรครับอย่างนี้นายจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะไล่ออกโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยนะครับดังนั้นนะครับเอาชัดๆเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดลูกจ้างเนี่ย ละทิ้งหน้าที่เป็นระยะเวลา3วัน ต่อเนื่องนะครับไม่จำเป็นต้องทำการนะครับ และก็ไม่มีเหตุอันควรนะครับ ตรงนี้นายจ้างสามารถ ให้ไล่ออกโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยตามมาตรา 119 ของพรบคุ้มครองแรงงาน ครับ หากชอบคลิปสั้นๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทนายวิรัชด้วยนะครับ พักนี้จะเห็น คลิปของทนายมีทุกวันนะครับ ถ้ายิ่งมีคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มากๆนะครับ ทนายก็จะทำทุกวันเลย ครับ